ครับเรื่องต่อมาเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน
ครับ
แล้วก็มีรายงานที่ส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับไทยด้วยครับคุณผู้ชม คือองค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch นะครับออกรายงานประจำปี World Report 2025 ในวันพฤหัสบดีนะครับเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพในประเทศต่างๆทั่วโลก โดยระบุว่าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้นมีสัญญาณเชิงบวกในหลายประเทศนะครับ เพราะว่าเกิดความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนในบางประเทศ ที่บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อการแสดงออกทางความคิดเห็น เช่นในบังกลาเทศ อินเดียและเกาหลีใต้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในเนื้อหาบางส่วนเกี่ยวกับไทย ทาง Human Rights Watch นั้นวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลปัจจุบันเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับ หน่วยงานดังกล่าวกล่าวถึงข้อจำกัดของประชาธิปไตยในไทยหลังการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ที่พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งแต่ถูกศาลสั่งยุบพรรคในเดือนสิงหาคมนะครับ รายงาน World Report 2025 ของ Human Rights Watch นั้นระบุว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรดำเนินการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในการส่งเสริมการเคารพเสรีภาพขั้นพื้นฐานและคลี่คลายปัญหาสิทธิมนุษยชนที่ยังค้างคาอยู่ ขณะเดียวกันองค์กรดังกล่าวนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงการที่ไทยให้การรับรองทางกฎหมายเรื่องสมรสเท่าเทียม ซึ่งเป็นประเทศแรกๆในภูมิภาค โดยระบุว่าเป็นพัฒนาการเชิงบวกที่เกิดขึ้นกับไทยก้าวหนึ่งนะครับ รายละเอียดที่เกี่ยวกับสัญญาณที่ดีในเอเชียนั้น รวมถึงการเคลื่อนไหวของชาวอินเดียเพื่อต่อต้านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี รวมทั้งการขับเคลื่อนโดยนักศึกษาที่นำไปสู่การโค่นรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศ ชิคฮาซินาและเหตุการณ์ในเกาหลีใต้ที่ประชาชนร่วมกันสกัดกั้นความพยายามของประธานาธิบดียุนซุกยอลที่ใช้กฎอัยการศึกลดทอนอำนาจฝ่ายค้านนะครับ รายงานฉบับนี้ของ Human Rights Watch ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครนิวยอร์กแสดงความกังวลต่อเหตุการณ์ในหลายประเทศเช่นกัน รัฐบาลทหารเมียนมายังคงจับกุมและใช้ความรุนแรงทำร้ายฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลาเกือบ 4 ปีหลังจากที่ยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และในอัฟกานิสถานกลุ่มตาลิบันกลับมาลดทอนเสรีภาพของผู้หญิง ส่วนในจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังคงปราบปรามผู้เห็นต่าง ผู้อำนวยการบริหาร Human Rights Watch ทารีนา ฮัสซานกล่าวในรายงานว่าเมื่อใดก็ตามที่เสรีภาพได้รับการคุ้มครอง มนุษยชาติก็จะเติบโตงอกงาม เมื่อใดที่มันถูกปฏิเสธ ราคาของมันจะถูกวัดด้วยชีวิตคน ไม่ได้เป็นเพียงแค่นามธรรม นี่คือสิ่งท้าทายและโอกาสแห่งช่วงเวลาของเรานะครับ มาดูในรายประเทศกันบ้างนะครับ นายกรัฐมนตรีฮาซีนาของบังกลาเทศนั้นถูกขับออกจากตำแหน่งและหนีออกนอกประเทศเมื่อนักศึกษาเป็นแกนนำการประท้วงเมื่อเดือนสิงหาคมหลังจากการบริหารประเทศยาวนาน 15 ปีมีแนวโน้มกดขี่บังคับมากขึ้นเรื่อยๆผู้สนับสนุนทางการเมืองของเธอและตำรวจโจมตีการประท้วงอย่างสันติโดยนักศึกษาที่ในตอนแรกนั้นต้องการล้มแผนจ้างงานในระบบโควต้าของรัฐ การปราบปรามที่เกิดขึ้นใช้มาตรการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและประกาศห้ามประชาชนออกจาก ที่อยู่อาศัยยามวิกาลมิฉะนั้นเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ยิงประชาชน Human Rights Watch ระบุว่าผู้คนประมาณ 1,000 คนรวมถึงเด็กกว่า 100 คนเสียชีวิตในความรุนแรงเมื่อเดือนกรกฎาคมรวมถึงช่วงของการแก้แค้นหลังจากฮาซีนาพ้นจากตำแหน่ง หลังจากที่เธอหนีออกนอกประเทศรัฐบาลเฉพาะกาลของมูฮัมหมัดยูนุสปล่อยตัวประชาชนที่ถูกจับระหว่างการประท้วงนับพันคนและนำความสงบเรียบร้อยกลับมารวมทั้งตั้งหลักใหม่ให้กับบังกลาเทศเพื่อให้มีการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ ความพยายามของยูนุสที่เคยได้รับรางวัลโนเบลนั้นมีหลักการความโปร่งใสและว่าการสำนึกรับผิดชอบเป็นแก่นกลางนอกจากนั้นแล้วตัวข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชนก็ได้รับเชิญให้อยู่ในคณะกรรมการแสวงหาความจริงเรื่องการกระทำผิดระหว่างการประท้วงและหาสาเหตุต้นตอของความไม่พอใจของประชาชนตามข้อมูลของ Human Rights Watch นะครับ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือการขัดขืนด้วยวิถีทางทางประชาธิปไตยที่เห็นได้จากเหตุการณ์ในอินเดียเมื่อเดือนมิถุนายนที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งปฏิเสธแนวทางของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีที่ใช้แนวคิดประชานิยมและวาทกรรมต่อต้านมุสลิมโดยโมดีนั้นไม่ได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งของการมาของผู้มาใช้สิทธิ์นะครับ ทางด้านผู้อำนวยการของ Human Rights Watch ก็กล่าวว่านี่แสดงให้เห็นว่าท่ามกลางสิ่งท้าทายที่ฝังรากลึกประชาธิปไตยยังคงสามารถตรวจสอบผู้มีอำนาจได้ และเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซุกยอลสร้างความตกตะลึงด้วยการประกาศกฎอัยการศึกในความพยายามที่จะสยบเสียงต่อต้านรัฐบาลของเขาแต่การกระทำเช่นนั้นกลับทำให้ประชาชนลุกฮือขึ้นประท้วงที่สภาซึ่งตัวแทนของประชาชนในสภาโหวตคว่ำคำสั่งของยุนในเวลาต่อมา ตัวแทนของ Human Rights Watch กล่าวว่าการเคลื่อนไหวเพื่อขัดขืนเหล่านี้สะท้อนถึงความจริงที่สำคัญยิ่งการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพเกิดขึ้นจากประชาชนคนธรรมดาที่เอื่อมระอากับความอยุติธรรมและคอร์รัปชันเป็นการนำพลังที่มีร่วมกันมากดดันให้รัฐบาลยึดถือสิทธิขั้นพื้นฐานและทำงานรับใช้ประชาชนไม่ได้เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง ส่วนในจีนนะครับภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เผชิญกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจเขาใช้แนวทางปราบปรามประชาชนตั้งแต่การจับและขังชาวอุยกูร์หลายแสนคนไปจนถึงการปฏิเสธสิทธิประชาชนในฮ่องกงตามรายงานของ Human Rights Watch รายงานประจำปีฉบับนี้ระบุว่าจีนนั้นไม่มีภาคประชาสังคมที่เป็นอิสระไม่มีเสรีภาพในการแสดงความเห็นหรือการรวมตัวกันรวมทั้งเสรีภาพด้านศาสนาบรรดาผู้ปกป้องสิทธิมนุษยชนและผู้ที่ถูกมองว่าวิจารณ์รัฐต่างถูกเล่นงาน และเมื่อเศรษฐกิจของจีนอ่อนตัวลงประธานาธิบดีสียกระดับการปราบปรามผู้เห็นต่างเช่นการควบคุมตัวนักวิเคราะห์เศรษฐกิจศิลปินและผู้นำภาคประชาสังคมนะครับ ส่วนที่ฮ่องกงนะครับนักเคลื่อนไหวและอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติรวม14คนถูกนำเข้าเรือนจำและต้องโทษเป็นเวลา 4-10 ปีในข้อหาร่วมกันวางแผนบั่นทอนรัฐบาลเพราะพวกเขานั้นจัดทำโพลอย่างไม่เป็นทางการก่อนการเลือกตั้งเมื่อ5ปีก่อนนะครับเรายังมีรายละเอียดเกี่ยวกับประเทศอื่นๆเช่นเมียนมาและสิงคโปร์นะครับสามารถติดตามอ่านรายงานฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับ